สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 จัดทำภาวะเศรษฐกิจการเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี ไตรมาส 1 ปี 2567 และแนวโน้มปี 2567 พบว่ามีการขยายตัวร้อยละ 0.7 เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีโครงสร้างการผลิตทางการเกษตรที่สำคัญประกอบด้วย สาขาพืชมีสัดส่วนมากที่สุดร้อยละ 71.1 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร รองลงมาคือสาขาปศุสัตว์ร้อยละ 16.1 สาขาบริการทางการเกษตรร้อยละ 9.0 สาขาประมงร้อยละ 3.7 และสาขาป่าไม้ร้อยละ 0.1 โดยสาขาพืชหดตัวร้อยละ 0.2 เนื่องจากผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญ สภาพอากาศที่แปรปรวน ปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืช ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญลดลงดังนี้ ปาล์มน้ำมันลดลงร้อยละ 17.2 อ้อยโรงงานลดลงร้อยละ 8.1 ข้าวเจ้านาปรังลดลงร้อยละ 6.1 ข้าวเหนียวนาปรังลดลงร้อยละ 6.0 และมันสำปะหลังลดลงร้อยละ 1.4 ในขณะที่ยางพาราเพิ่มขึ้นร้อยละ 5.2 และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่มขึ้นร้อยละ 0.2 จากเนื้อที่กรีดยางพาราอยู่ในช่วงอายุที่ให้ผลผลิตสูง และปริมาณน้ำที่เหมาะสมในช่วงที่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กำลังออกดอก สาขาปศุสัตว์ขยายตัวร้อยละ 1.6 จากความต้องการของตลาด การปรับระบบการเลี้ยงตามมาตรการภาครัฐ และการส่งเสริมคุณภาพมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์ ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญเพิ่มขึ้นดังนี้ สุกรเพิ่มขึ้นร้อยละ 14.2 ไก่เนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ 5.8 กระบือเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.5 และไข่ไก่เพิ่มขึ้นร้อยละ 0.4 ในขณะที่โคเนื้อลดลงร้อยละ 0.7 เนื่องจากความต้องการของตลาดที่ลดลง ส่งผลให้การส่งออกไปต่างประเทศลดลง สาขาประมงขยายตัวร้อยละ 1.3 จากปริมาณน้ำเพียงพอต่อการเพาะเลี้ยง รวมถึงความต้องการของผู้บริโภคที่หันมาบริโภคเนื้อปลาเพิ่มขึ้น ส่งผลให้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.9 และจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.0 สาขาบริการทางการเกษตร หดตัวร้อยละ 0.1 เนื่องจากเกษตรกรมีการลดพื้นที่เพาะปลูก รวมถึงพื้นที่เก็บเกี่ยวข้าวนาปรังและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ส่งผลให้การจ้างบริการทางการเกษตรด้านการเตรียมดินและการเก็บเกี่ยวลดลง และสาขาป่าไม้ขยายตัวร้อยละ 2.4 จากการที่ไม้ยูคาลิปตัสมีอายุครบรอบตัดฟัน ถือเป็นรายได้เสริมของเกษตรกรในช่วงหลังฤดูทำนา และพื้นที่ปลูกไม้ยูคาลิปตัสมีมากขึ้น สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี 2567 คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.4 ถึง 1.4 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยมีปัจจัยสนับสนุนที่เป็นแรงผลัก อาทิการดำเนินนโยบายและมาตรการอย่างต่อเนื่องของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยใช้หลักตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ควบคู่กับการใช้ปัจจัยการผลิตและเทคโนโลยีที่เหมาะสม การยกระดับคุณภาพ การสร้างมาตรฐานสินค้าเกษตรให้เป็นที่ยอมรับ รวมถึงการใช้ประโยชน์จากข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data ในการวางแผนการผลิต การแปรรูป การตลาด และการพัฒนาคุณภาพสินค้า และปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถคาดการณ์หรือควบคุมได้ อาทิสภาพอากาศ ปริมาณน้ำ โรคระบาด ความผันผวนของราคาปัจจัยการผลิต รวมไปถึงความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการผลิต และต้นทุนในการผลิตสินค้าเกษตร โดยสาขาพืช คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.2 ถึง 1.2 สาขาปศุสัตว์ คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.1 ถึง 1.1 สาขาประมง คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.5 ถึง 1.5 สาขาบริการทางการเกษตร คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.3 ถึง 1.3 และสาขาป่าไม้ คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.3 ถึง 1.3 จากเครื่องชี้ทางด้านเศรษฐกิจการเกษตรไตรมาส 1 ปี 2567 แสดงให้เห็นว่า ดัชนีผลผลิตสินค้าเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ที่ระดับ 143.1 เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.5 เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา สำหรับดัชนีราคาที่เกษตรกรขายได้ อยู่ที่ระดับ 92.4 เพิ่มขึ้นร้อยละ 3.8 จากราคารับซื้อณไร่นาของสินค้าเกษตรในภาพรวมมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ดัชนีรายได้เกษตรกรอยู่ที่ระดับ 132.2 เพิ่มขึ้นร้อยละ 5.4 ขอขอบคุณข้อมูลที่มีประสิทธิภาพจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 มีภารกิจในการศึกษา รวบรวมข้อมูลด้านการเกษตรและเศรษฐกิจการเกษตร พร้อมทั้งประเมินผลโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในระดับพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการบูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับภาคการเกษตร และความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นต่อไป